<laughs> ชูชิ นั่งสง่าผ่าเผยเลย นั่งอย่างแมวแต่ นั่งอย่างแมวเลยลูก เออนั่งเท่เลยนะ นั่งเท่เลยนะ นั่งเท่เลยนั่งอย่างใดนั่งให้ดูใหม่ดิ เร็วๆนั่งให้ดูใหม่ดิ เร็วๆนั่งให้ดูใหม่ <laughs> นั่ง นั่ง นั่งให้ดูใหม่ดิ นั่งใหม่นั่งใหม่นั่งใหม่ยังไม่เห็นดี เร็วนั่ง นั่งอย่างใดนั่งอย่างเท่ นั่งอย่างเท่เลยนั่งดูนะนั่งใหม่ดิ เร็วเร็วเร็วยังไม่เห็นดีอ่ะ นั่งเท่ให้ดูใหม่ นั่งเท่ให้ดูใหม่ นั่งไงนั่งใหม่เลยนั่งนั่งเท่นั่งเท่นั่งเท่อย่างใด อืมชูชิไปไปลูกไป เดิน มา come on come on มา หากลับบ้านเฮาเลย go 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 มามา โอ้ไม่ได้กวาด มีเวลาน้อยวันนี้ ไปทำภารกิจ ให้เจ้าเฟิร์ส จะได้แค่ มาให้อาหารไก่ กับปลูกต้น มะเขือนัดอ่ามะเขือนัดนั่น คำเมืองว่ามะเขือนัด คนไทยว่าสับปะรด ในจะล้ำกว่ากันบ่ฮู้เด้อระหว่างมะเขือนัดกับสับปะรดนี่ เห็นงอกขึ้นนี่เด้อนี่ สับปะรดสายน้ำผึ้งนะนี่ ยิ่งกว่านางแลนะ ปลูกไปปลูกมางอกมาเป็นแลนาง นะชูชีนะ ปลูกไปปลูกมาเป็น เป็นแลนางเนาะลูกเนาะ ไม่ใช่นางแลสักกัน เป็นแลนางไปเนี่ย อ่ะ สับปะรดนางแล เฮ้ยแลนางไม่ใช่นางแล สับปะรด แลนาง เนี่ยเอาปลูกแลนางนะไม่ใช่นางแลนะ มาข้ากลับแล้ว อ่าเจ้าติ๊กน้อยเขาเป็นนอนบน ที่พำนักเขา ฉลาดนะ ไก่สามตัวนี่ฉลาดมาก ที่นอนของเขานะครับ นอนบนต้น ลำไย ปลอดภัย ใช้ภูมิประเทศได้ดีมาก เขารู้จักเอาตัวรอดได้ละ ไม่ห่วงละ โอเคครับ ไม่ห่วงแล้วไม่ห่วงแล้ว ปลอดภัยหายห่วงละ ไปชูชิ ชูชิเอ้ย ข้ากลับแล้วปะ เร็วๆข้ากลับบ้านละ โกโฮมละ ว่ามีดข้าอยู่ไหนนี่ โอ้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลืมมีดไว้นี่ไม่ได้เลย กูเตื้อชามจะเก็บไปให้ <laughs> นี่ไม่มีใครเก็บไว้ให้แล้วนะ ก่อนนิชาเก็บไปให้ต้องเสีย อย่างน้อยยี่สิบ ห้าสิบให้เขานะ ค่าไถ่ถอนมา <laughs> ที่เขาเก็บไปให้ก็คือมีนัยยะนั่นแหละ ที่ว่าเอาเอาเอามีดมาให้ ต้องให้ตบรางวัลให้เขาทุกครั้งไปครับไปละกลับละ เอาได้เลยชาเด้อ ดูแลไก่ให้ข้าด้วย ข้ามาให้อาหารละเรียบร้อยให้น้ำให้อาหาร สิ่งต่อไปเองต้องดูแลให้ข้า อย่าให้ใครหน้าไหนมารบกวน นี่คือคำสั่งของข้านะเว้ย ไม่ใช่คำสั่งของใครนะคำสั่งของข้านะ รดน้ำมะละกอเรียบร้อยชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวรอน้ำฝนอีกทีนะ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของฝนละ อันนี้ก็รอน้ำฝน บ่ลดด้วย เดี๋ยวลดไปเดี๋ยวเปลืองแรงเดี๋ยวฝนซัดลงมาในคืนนี้ อาชูชิมา ชิ ชิมาลงมา ชิมา ชูชิ ชูชิ มาลงมา มาให้อีกรอบหนึ่งมาถ้าไม่อิ่มมาเร็วเร็ว Come on Come on Come on quickly เร็ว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  quickly quickly come on เร็ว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  come on เร็วเร็วเร็วเดินเดินเดิน เดิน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 มามา มาข้าให้อีกรอบเร็ว โอ้ต้นไม้ได้ฝนนี่ ใบสดชื่นเลยนะ อ๋อนี่ นี่เจ้า ไลแมนแน่ๆนี่เล็กไปไหนไลแมน ไลแมนเล็กไปไหน เห็นไอ้เล็กไหม นี่ไลแมนนี่ เล็กหายไปเลยอ่ะโอ้ ตายตายเอ็นดูไอ้เล็ก ตัวไหนก็เห็นหมดไม่เห็นไอ้เล็ก นี่คล้ายเล็กมากแต่เขามี ขลำสองแก่น จุดดูของเขาคือ ต่างกับไอ้เล็กคือเขามีขลำ นอกนั้นเหมือนกันเลย เล็กหายแซบแล้วเอ็นดูไอ้เล็ก มาชูชิมา ชิมา มาค่าให้เลย รอนี้รอจุดนี้ รอจุดนี้เร็วมาลูกมา เล็กมันไปโดนยายท่านไหนไม่รู้ รอนี้รอนี้เดี๋ยวข้าเอาอาหารมาให้ถ้ายังไม่อิ่มเนาะ รอแป๊บหนึ่ง คอยคอย คอยคอย คอยนะลูกเนาะ คอยนะ